ส่วนช่วงนี้บรรยากาศคนละครึ่งเนี่ยคึกคักเป็นอย่างมากนะคะ ยิ่งตอนนี้คึกคักมากไปอีกค่ะคุณสุภาวดี
ใช่ค่ะ
เพราะว่าฟู้ดเดลิเวอรี่สามารถใช้งานได้แล้วด้วยนะคะ
ร้านค้าใช่ไหม ค่ะ
จะพาไปดูที่จังหวัดยะลาค่ะ โดยประชาชนชาวยะลานะคะ เริ่มใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus ผ่านฟู้ดเดลิเวอรี่วันแรก กระตุ้นเศรษฐกิจต่อเนื่อง ยอดใช้จ่ายก็แตะที่ 128.25 ล้านบาทแล้วค่ะ โครงการคนละครึ่ง plus ยังคงกระตุ้นเศรษฐกิจระดับฐานราก และบรรเทาภาระค่าครองชีพของประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่เริ่มเปิดให้ใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2568 ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกค่ะที่ผู้ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง plus สามารถใช้สิทธิ์ผ่านแพลตฟอร์ม Food Delivery โดยเปิดให้สั่งอาหารและเครื่องดื่มจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่ม ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 โดยสามารถเลือกใช้บริการจากผู้ให้บริการชั้นนำ 4 ราย ได้แก่ Grab, Line Man, Shopee Food และ Robinhood ประชาชนเริ่มมีการใช้จ่ายผ่านแพลตฟอร์ม Food Delivery โดยมีการเติมเงินเข้า G-Wallet ล่วงหน้า และดำเนินการตามขั้นตอนผ่านแอปเป๋าตัง ซึ่งในวันแรกของการใช้งานพบว่ามีผู้ใช้บางส่วนที่ยังต้องทำความคุ้นเคยกับกระบวนการที่ต้องดำเนินการหลายขั้นตอน ซึ่งใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีต่อการสั่งซื้อจากการสำรวจร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการก็พบว่าการใช้จ่ายภายใต้มาตรการคนละครึ่ง plus ส่งผลให้จำนวนลูกค้าเพิ่มขึ้น และสามารถกระตุ้นการจับจ่ายได้ โดยเฉพาะในช่วงบ่ายที่ลูกค้าส่วนใหญ่นิยมสั่งอาหาร
ขณะที่ข้อมูลล่าสุดนะคะ วันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 จังหวัดยะลา มีร้านค้าที่ลงทะเบียนสะสม 4,758 ร้านค้า ร้านค้าใหม่ที่ได้รับการอนุมัติ แอปถุงเงิน 2,817 ร้านค้า ยอดใช้จ่ายสิทธิรวมแอปเป๋าตัง 128.25 ล้านบาท ยอดใช้จ่ายจำแนกตามประเภทร้านค้าใหม่ อนุมัติผ่านช่องทางกระทรวงมหาดไทย แบ่งเป็นร้านอาหารและเครื่องดื่ม 1,468 ร้าน ยอดจ่ายใช้ 24.21 ล้านบาท ร้านธงฟ้า ยอดจ่ายใช้ 78.53 ล้านบาท ร้านโอท็อป 16 ร้าน ยอดจ่ายใช้ 0.10 ล้านบาท ร้านค้าทั่วไป 1,269 ร้าน ยอดจ่ายใช้ 25.04 ล้านบาท ร้านค้าบริการ 64 ร้าน ยอดจ่ายใช้ 0.37 ล้านบาท รวม 2,817 ร้านค้า 128.25 ล้านบาท โดยร้านธงฟ้ามียอดใช้จ่ายสูงที่สุด คิดเป็น 78.53 ล้านบาท สะท้อนถึงการเข้าถึงและการใช้งานสิทธิ์ในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในชีวิตประจำวันค่ะ